สวัสดีค่ะวันนี้เรามาแอบดูนะคะพี่มดตัวนี้ยืนหลับ อันนี้คือนะคะท่าหลับของพี่มดเลย เพราะว่าเมื่อคืนน่าจะไม่ค่อยได้นอน เพราะว่าฝนตกนะคะ นิ่งนะคะแต่หางยังแกว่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 ง หลับเลยพี่มด พี่มดนี่ตกมันน่าจะไม่เอนตัวลงนอนนะคะน่าจะยืนหลับ จะอาศัยช่วงประมาณตอนกลางวันนะคะเขาจะยืนหลับ อันนี้คือหลับนะคะนี่ หลับตาปี้เลยนะคะดูงวง วันนี้แม่มดโชคดีนะคะได้ดูพี่มดหลับ นะคะนี่นะคะช่วงนี้พี่มดตกมัน ช้างตกมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะไม่ค่อยนอนนะคะจะไม่อินตัวนอนนะคะ ก็จะยืนหลับนะคะประมาณนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลืมตาแล้ว เอาหลับต่อ โอ้ยนะคะตื่นแล้วนะคะแค่นี้นะคะ แค่นี้ก็มีแรงแล้วค่ะ เพราะว่าช้างนี่จะใช้เวลานอนนะคะน้อยกว่าเวลากิน เวลากินของช้างนี่จะเยอะนะคะ แต่เวลานอนนะคะใช้เวลานอนไม่นาน ตื่นแล้วบอกพี่มด เอาต่อลูกต่อ หลับเลยนะคะอิ่มแล้วก็หลับ วางงวงแบบเท่มาก <laughs> เพิ่งเห็นพี่มดยืนหลับก็วันนี้นะคะ ไม่เคยเห็นพี่มดยืนหลับแบบนี้นะคะตั้งแต่ ไม่ตกมัน จะ ดึงคอกินทั้งวัน ช่วงพี่มดตกมันนี่มีหลับกลางวันนะคะยืนหลับบ่อยค่ะกลางวัน ก็จะยืนหลับแบบนี้บ่อยมาก วันนี้รู้สึกว่าจะหลับยาวหน่อย นิ่งเลยนะครับนิ่ง เอา หลับลูกจะได้มีแรง ดูพี่มดยืนหลับกันค่ะนี่นะคะ โอ้ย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 ระวังงึกนะระวังงึก ถ้าไม่ตกมันเขานอนนะคะนอนราบสบายสบาย พอตกมันมานะคะไม่ยอมนอน ก็จะอาศัยนะคะงีบแบบนี้ เอาลูกหลับไปเลย ถ้าได้ยินเสียงแม่เรียกนะจะตื่นเลยนะนี่ ก็อย่าไปเรียกเลยนะให้พี่มดก็หลับไป มันจะได้มีแรง อากาศวันนี้ก็ดีดีนะคะเหมาะกับการนอนหลับกลางวันจริงๆเลยนะพี่มด ตื่นแล้วนะคะนี่ ฝากติดตามนะคะกดแชร์กดไลค์กดซับให้กับพี่มดด้วยนะคะ ฝากเมตตาเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะช่วยติดตามช่องเล็กๆให้กับพลายมดควาญหญิงด้วยนะคะ ตื่นแล้วนะคะคลิปนี้แม่ควานก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะคลิปหน้าพบกับเราใหม่นะคะสวัสดีค่ะ